สภาพแวดล้อมที่นี่เป็นสภาพแวดล้อมที่ดูวังเวงมากนะครับผม ข้าวของวางระเกะระกะเหลือเกินว้ายเจ้าฉบับเขาคนตายเถอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtail Gaming Channel นะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม The Last of Us ทุยไม่ใช่ The Outlast นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกมที่นานมากอยู่นะครับผม เป็นเกมจากเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วนะครับผม เป็นเกมแนว horror สยองขวัญ ซึ่งที่ผมมาอัดคลิปในครั้งนี้ไม่ได้มาอัดคลิปเป็น มหากาพย์หรือว่าเป็นซีรีส์ตอนๆนะครับผม แต่ว่าผมจะมาอัดคลิปเพื่อเป็นการทำร้ายตัวเองในการ <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับผม ก็คือ ไหนไหนเราก็ไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์ข้างนอกแล้วนะครับผม ก็คือเขาติดเรื่องโควิดนั่นเอง เราก็เลยต้องอยู่ที่บ้านนั่นเอง ก็เลยแบบไปข้างนอกไม่ได้ ก็เลยแบบว่าหาอะไรทำเอานะครับผม โอเค เพื่อนก็ไปเขาน์ดาวน์กันข้างนอก ผมก็มาอัดคลิปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะลงในตอนหลังเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ โอเค ผมก็จะมีการแบบอวยพร วันปีใหม่ในเพจ Foxtail Gaming นะครับผม ใครอยากไปได้รับการอวยพรดีๆจากผมก็ไปกดไลค์กันได้นะครับผมในเพจ Foxtail นั่นเองนะครับ เอาละ มาจอดตรงนี้ หลายคนคงจะรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกมนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องมาบอกเนื้อเรื่องอะไรให้มากความนะครับผม เรามาแค่ทำร้ายตัวเองก็พอ <laughs> ทำร้ายตัวผมเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็น จดหมายนะครับผม เรามาที่แห่งนี้ที่โรงพยาบาลบ้านนะครับผม ก็เรามาที่นี่ได้ประมาณ2สัปดาห์นะครับ โอเค มาหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่นี่นะครับผม เพื่อเราที่จะเอาข่าวข้อมูลไปบอกให้ข้างนอกให้ผู้คนในสังคมทั้งโลกได้รู้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มีถ่าน2ก้อนคู่ใจแล้วก็ กล้องที่แบบว่าคงทนยิ่งกว่า Samsung Hero <laughs> โอเคครับผม มีอินฟราเรด สามารถเปิดในที่แบบมืดๆได้ มองเห็นในความมืดได้ เอาละมาเลย ไอปราสาทผีสิง เห็นปราสาทแล้วนึกถึงปราสาทสวนสนุกในดรีมเวิลด์เลย <laughs> ไม่ได้มีความน่ากลัวเลย <laughs> ดรีมเวิลด์ ผมเข้าไปทีนี้โอ้โห นึกว่า <laughs> มาเดินเล่นในสวนสาธารณะ อันนี้เราต้องเข้าไปข้างใน เข้าไปไม่ได้ โอเคครับผม กด E กับ Q เป็นการโยก โยกเยกนะผม โยกเยกซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาซ้าย <laughs> เล่นอะไรกูเนี่ยแล้วต้องหาทางเข้าไปข้างในว่ะ เอ้า <laughs> นึกว่าประตูล็อก <laughs> ประตูไม่ล็อกหรอวะ ให้ตายเถอะ โอเคอ่ะเจอทางเข้าแล้วนี่ไง กด Ctrl เป็นการย่อ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในพื้นที่ของปราสาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่ปราสาท เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลจิตเวชนะครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละไทลัสฟ็อกเทลเดลินิวผมจะเข้าไปใน โรงพยาบาลจิตเวชแห่งแอสแทมนะครับผม ในไม่ช้านี้ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม ไป หวังว่าเราจะรอดออกมาครบ32เป็นการแบบว่าหาเรื่องตายนั่นเอง อยู่ดีไม่ว่าดีหาข่าวดีๆไม่ชอบ กด spacebar กระโดด โอเค มาครับ ผมจะเข้าไปใน ปราสาทผีสิงนี้แล้วนะครับผม โอเค ขอให้คนดูนั้นช่วยเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เอาละ อัพเข้ามาแล้ว โอ้โหต้อนรับกูอย่างนี้เลยเหรอ เรากด F เพื่อเปิดอินฟราเรด โอเคครับผม เข้าใจแล้ว เราปิดก่อนก็ได้นะ เอ๊ะ เราเปิดไว้ เปิดไว้ก็เปิดไว้ ชวบอันเน่ไม่มี เจ้ยเฮ้ยเจ้าโอ้โหมึง ไอ้เหี้ยโอ้โหทีวีเสีย ทีวีเสียบ้านไหนเขาร้องอย่างนี้วะ อ่ะ มาการทำร้ายตัวเองรอบแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่มีอะไร โอเคครับ คอมพิวเตอร์เล่นได้ไหมเนี่ย อยากดูช่อง Foxtail เฮ้ย อะไรอ่ะถ่านไฟฉายปะ กดอ้อกดคลิกได้เลยนะครับผม แล้วเราถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ต้องการใช้แบตเตอรี่เมื่อไหร่ให้เรากดตัวปุ่ม R โอเค อุ๊มีผีช่องแอร์ให้เราเข้าไปด้วย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้สวมบทบาทเป็นผีช่องแอร์นะครับผม เราจะมาดู สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนี้กันนะครับผมว่าเขาจะอยู่กันยังไงนั่นเอง ไม่มีใคร โอเค ลงแล้ว สภาพแวดล้อมที่นี่เป็นสภาพแวดล้อมที่ดูวังเวงมากนะครับผม ข้าวของวางระเกะระกะเหลือเกินว้ายเจ้าฉันมาเผาของตายแท้แท้แท้ เฮ้ยกูพวกมึงตายโอ้ย โอ้ยมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยกูจำได้ไอ้ฉากนี้กูจำได้ไอ้คนมันโดน jumpscare หลายรอบมากอู้หัวขาดเลย โอ้โห อะไรเนี่ย อ้าวยังไม่ตายจำได้คนนี้ยังไม่ตาย พวกมันฆ่าเราตายกันหมดเลย พวกเวอร์เล่น เจ้าสู้พวกมันไม่ได้หรอก เจ้าต้องหนีออกไป ประตูนี้มัน unlock เรียบร้อยแล้ว จากห้องควบคุม นายจะต้องไปเปิดมันให้ได้ ฉัน ออกไปจากที่นี่ไม่รอดแล้ว ตายนะครับผม ไปสู่สุคติเถิด ขอบใจนะที่เตือนอ้าย กูยังตกใจไม่หายเลย <laughs> ตัวละครเราก็ยังตกใจไม่หายเลยนะครับผม หายใจถี่มากโอ้ยตกใจหมดเลยอีแม่ย้อยเอ้ย มีอะไรไหมตรงนี้ มีห้องน้ำ เปิดได้ โอเค มึงจะ jumpscare ไหมเนี่ยไม่นะโอเคไม่ jumpscare มีการเอามือยัดในโถส้วมด้วย สยองจริงๆเลยอันนี้ถ้าจำไม่ผิด เราจะมีไอตัวหมูอ้วนมาใช่ไหม โอเค นั่นไงไอเนื้อหมูนั่นไงกูว่าแล้วไม่ตกใจแต่กูจำได้โอ้ยโดนโยนโอ้โห โดนโยนเลย แม่ต้อนรับนักข่าวอย่างนี้เลยเหรอ ไงครับพี่
And who are you, then?
และเจ้าเป็นใครเนี่ย เป็นใครล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้กูพลาดแล้ว
I
ฉันเห็น
see. Merciful God, you have sent me an apostle.
พระเจ้า
Guard your life, son. You have a calling.
เจ้ามีบางสิ่ง อะไรวะ โดนจับไปแล้วครับผมอ้าวยังไม่โดนจับอีกเหรออ่ะนี่ไงอ๋อยังนะครับผม ยังไม่โดนจับ อ้าวแต่กล้องอ่ะ อ้าว escape to โอเคเราต้องไปที่ห้องควบคุมนะครับผมเพื่อหาทางหนี นี่ไงเจอทางเข้าแล้ว โอเคนี่ไงทางเข้า ชวบ ใครวะน่ะศพโอเคศพแล้วไป นึกว่าคน ตัวเราแบบหายใจถี่มากเลยอะ คือน่าจะแบบกลัวมากนะครับผม แล้วถ้ากลัวมึงมาจะมาทำพลื้ออะไรเนี้ยเอาเนี่ยคีย์การ์ดกูว่าแล้วต้องมีคีย์การ์ด ห้องโอเคห้องควบคุมได้มาแล้ว เอาล่ะขออนุญาตผ่านนะครับ ดูไป ดูช่องฟ๊อกเทลดีกว่าช่องเขาสนุกนะแถมคนพากย์ก็หน้าตาดีด้วย เฮ้ยนายไปดูห้องช่องฟ๊อกเทลดิเฮ้ยอยู่คนละ ว้ายอะไรของมึงเนี่ยไอ้ อย่า หมอตายแล้วหมอตายทุกคนโอ้ยมึงออกไปเลยหมอกูไม่ใช่หมอ กูโอ้ยกูว่าแล้วมึงต้อง jumpscare กูเตรียมใจมาแล้วไม่ตกใจเท่าไหร่ โอ้กูควรจะโอ้มึงไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องไห้โอเคกูไปแล้ว โอเคไม่เท่าไหร่ แต่นิดๆเมื่อกี้มันมานิดๆ <laughs> ตกใจนิดๆเมื่อกี้ มาเลยนะครับผม ปั๊บเรียบร้อย เข้าสิครับรออะไรล่ะ โอเค ปิดประตูด้วย ปิดสิ เอาปิดไม่ปิดเหรอปิดสิ อะไรอะ Daylight พวกเขาโกหก ใครโกหกกูไม่สน มาแล้ว โอเค เปิด unlock ประตูนะครับผม ไหนดูสิ มีข้อมูลอะไรบ้าง แหม่ช้ามากเฮ้ย อะไรอะ อ้าว เอาไอเวง โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห มันล็อกประตูเอ้ยมันตัดไฟว่ะ ไอชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วายพ่อมึงมาอุ้ยโอ้โหเอาหนีก่อนสิพ่อรอโอ้ยตายแล้ว เย้ยอะไรก็วายวายมันมาแล้วมันมาแล้วช่วยกูด้วย เย้ย แอบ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 นี้ค่อยๆมาไหมมาไหมมาไหม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เย้ยมาแล้วโอ้อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น โห มึงไล่กูอย่างนี้เลยเหรอ ไปยังไปแล้วนะครับผม โอ้ยโอเครอด มันมีล็อกเกอร์ให้หลบนี่ไงโอ้โหแต่ผมไม่รู้ แม่งเอ้ยไหวพริบไม่ค่อยดีเลยมันตัดไฟน่าจะห้องนี้แหละ นี่ไง ห้องนี้นะครับเราต้องลงไปข้างล่าง โอเคเพื่อมาสับคัทเอาท์ เปิดแก๊สเปิดปั๊มแก๊ส2ปั๊ม แล้วก็ไปที่ main breaker อ๋อเพื่อ restart เครื่องไฟฟ้า อ๋อ ไปเปิดปั๊มแก๊ส มันจะมี2ปั๊มที่นี่นะครับผมในนี้ โอเคหาปั๊มให้เจอ ไหนดูซิปั๊มอยู่ไหน นี่ปะเนี่ย ใช่ไหมอ่ะเจอแล้วนี่ไง เปิดแล้วปั๊มหนึ่ง เดี๋ยวแบตจะหมด ขอเติมแบตแป๊บหนึ่ง โอเคเต็ม คือปิดอินฟราเรดไม่ได้เลยนะครับผมปิดได้แค่ก็แป๊บเดียวอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้มันถือไม้มามันถือไม้มา ไม่เห็นเหรอโอ้ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ไม่เห็นโอเคเราได้เปรียบในความมืดนะครับผม มันไม่เห็นเราไปแล้ว return แล้วกู โหมีศพฝีมือมึงฝีมือมึงใช่ไหมเนี่ย ประตูนี้เปิดแล้วโอเคเราต้องเข้าไปในนี้แน่ๆห้องนี้ลองเช็คดูก่อนมีไหม ไม่มีเหมือนกัน โอเคถ่านจะหมดแล้วเติมซะหน่อย มีช่องแอร์ไหมวะ ไม่มีไม่เปิดด้วย ไอตัวว้ายตัวถือไม้มาโอ้โหขอบคุณครับเฮียพี่น้อง กูเห็นจะๆเลยมึงปีนมาไม่ได้ละสิกูรู้นะมึงปีนไม่ได้อ่ะปีนไม่ได้พ่อมึงนี่ปีนได้ด้วยโอ้โหกูตายกูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ กูตายแน่ว้ายโดนโอ้ยโดดโดดโดดว้ายไปโดนบอกกูล็อกประตูหาพ่อมึงวะ กูไม่ล็อกกูจะล็อกประตูทำไม โอ้ยอีนี่ครับพี่รออะไรล่ะพี่น้องมันมาแล้วมันมาแล้วเย้ยเย้ยทางไหนดีเนี่ย หลบนี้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 ก่อนหลบนี้ก่อน อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอวาล์วแล้วเจอวาล์วปั๊มแล้ว เปิดเลยแล้วกันเปิดเลยเปิดเลยเรียบร้อย แล้วเราก็วัดทัพฟักพี่น้องใช่ใช่อะไรแล้วโอ้โดด <laughs> แม่งดักมันดักหน้าประตูเลยไอเวนเอ้ยชิบหายแล้ว อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย เจ้าอยู่อุทูทูเจ้าอยู่หนไหน เห็นแล้วอยู่นี่ไง อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง ไม่เห็นไม่เห็นถ่ายตูดเลย จะเอาตูดลง YouTube ไปแล้วนะครับผม โอเคกูสวนทางกับมึงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ห้องนี้ใช่ไหม นี่ไงเจอแล้ว โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็ไปเปิดเครื่องนั่น ไอ้เครื่องอยู่ข้างนอก ไอ้ตัวนั่นมันมาปะ ใส่ถ่านก่อน โอเค มาว่ะมันมามันมา เย้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมามันมา หลบนี่หลบนี่หลบนี่ หลบนี่หลบนี่ก่อนหลบนี่ก่อน โอเค ไม่มานะหวังว่าจะไม่มาเข้ามานะ อุ๊ยมันมาวะเจออย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะเว้ยมึงกลับไปเลยนั่นแหละโอ้โหดูว่ามึงจะเข้ามา โอ้ใจหายใจคว่ำ น่าจะไปแล้วมั้ง โอเคโดดข้ามเลย ไปเลยแล้วกันวิ่งเลย มันหายไปแล้ว เรามาเปิดตรงนี้เลยครับผม เปิดเรียบร้อย เสร็จ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ตัวใครตัวมาแล้วพี่น้องกูไม่อยู่แล้ว ฮ่าฮ่า ลาก่อนเอ้ามันตามมาด้วยเว้ย ว้ายแน่จริงตามมาสิว้ายไม่กล้าออกมาข้างนอกเลยสิ เอาละ อีกกี่นาทีวะเฮ้ยอีกแค่2 นาทีจะเที่ยงคืนแล้วจะเริ่มการเคาน์ดาวน์แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วรีบเปิดรีบเปิด โอเค ไปไปเปิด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  โอเคครับผมก็ โดนจิ้มโอเค ตามสูตรเกมเลยนะครับผม
I'm sorry, my son.
ขอโทษนะไอ้ลูกชาย
I didn't want to have to do this to you.
ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้น่ะ
But you can't leave.
แต่นายจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้
There's so much yet for you to witness.
นายต้องเห็นทุกสิ่งในนี้
Will you see it?
นายดูนี่สิ
Can you?
ดูก่อน
Our Lord,
ไอ้ลูกชาย
the Walrider,
เห็นไหม
telling his truth to the unbelievers.
วอลไรเดอร์ นี่คือความจริง
The only way out of this place is the truth.
ที่ผู้คนจะต้องได้เห็น
Accept the gospel. All doors will open before you.
มันเป็นทางเดียวที่ ทุกคนข้างนอกจะได้รู้ความจริงของที่นี่ แต่จบแล้วครับผมโอเคเขาดาวเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นเที่ยงคืนแล้วเห็นว่าได้เสียงนาฬิกาไหม เสียงนาฬิกาดังแล้ว ได้ไหมคุณผู้ชม <laughs> ก็จบพอดีเลยเขาดาวนะครับผม โอเคก็วันปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันนะครับผมอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับผมโอเคก็ ในตอนนี้ก็เป็นเรื่องของโควิดนะครับผมก็ใส่แมสออกไปข้างนอกเวลาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมพกเจลล้างมือแล้วก็ใส่แมสด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงต้อนรับปีใหม่นะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิ่งอะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็ขอทิ้งไว้ในปีนี้นะครับผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีข้างหน้าก็คือในวันนี้พรุ่งนี้นั่นเอง ก็ขอคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย